สวัสดีครับวันนี้อยู่กับผมนะครับช่อง YouTube ตั้มดั้มซิ่ง 14:02 น.นะครับขณะนี้นะครับ 14:02 น.นะครับขณะนี้ก็ ไลฟ์สดนะครับผ่านช่อง YouTube ศรัทธาหลวงตาบุญชื่นนะครับ ถ่ายเป็นคลิปวิดีโอลงช่อง YouTube ตั้มดั้มซิ่งนะครับ
น้ำมาคนละขวดสองขวดไป
วางไว้เลยนะคะ น้ำแจกเก็บ กลับบ้านเป็นสิริมงคลขวดสองขวดเลยนะคะ นะคะที่จะเป็นเจ้าหน้าที่ครับ ดอกไม้สามารถเก็บไว้บูชาที่บ้านได้เลยนะคะน้ำวางไว้เลยนะคะแจกเก็บไว้ขวดสองขวดเป็นสิริมงคลเลยค่ะ ถวายเสร็จให้น้องหน่อย อันนี้ของเรา
มาได้เลยนะพี่แก่น้ำเป็นน้ำมงคลนะครับ แก่เอาน้ำเป็นน้ำมงคลครับ
ดอกไม้เก็บไว้บูชาที่บ้านได้เลยนะคะ
ดอกไม้กลับบ้านด้วยครับ ถวายระวังเลยครับแล้วก็เก็บดอกไม้กลับบ้านด้วยครับ
ถวายเสร็จแล้ว
ทอง
เลยนะครับ
คนทองครับคนทอง เอานมมาน้ำให้ได้ครับเด้อ คนท้องครับจะมีนมมีน้ำให้ คนท้องได้ไปดื่มนะครับ
นำไปเป็น
เอาไปบอกคุณลูกว่าปลูกฝาก
ถวายเสร็จแล้ววางไว้เลยนะคะจะมีเจ้าหน้าที่มาเก็บนะคะเก็บเราไว้ขอสองคนได้เลยนะคะ
ถวายเสร็จแล้ววางลงเลยนะครับถวายเสร็จแล้ววางลงเลยนะครับ
ดอกไม้สามารถเก็บไว้บูชาที่บ้านได้เลยนะคะ
วางลงแก่น้ำนะครับแก่เอาน้ำเนอะเป็นน้ำมงคลครับ ครับแก่น้ำได้ครับ แก่เอาน้ำดอกไม้นำไปไหว้พระนะครับ
น้ำแกเก็บไว้ขวดสองขวดนะคะเป็นสิริมงคล
แกะเอาน้ำนะครับเก็บเอาน้ำเป็นน้ำมงคลครับ
ที่บ้านนะคะ น้ำที่เหลือเดี๋ยวจะ
ถวายเสร็จแล้ววางเลยนะครับ
แกะเอาน้ำเลยพี่แกะเอาน้ำเลยนะครับ นั่งลงพี่นั่งลงนั่งลงครับ
ถวายเสร็จแล้ววางเลยนะครับ ไม่เก็บไปบูชาด้วยครับถวายเสร็จแล้ววางลงน้ำคนละขวดสองขวดไปเป็น
ดอกไม้สามารถเก็บไว้บูชาที่บ้านได้เลยนะคะ
ท่านรับแล้ววางลงเลยนะครับ ดอกไม้เป็นบูชาด้วยครับน้ำไว้เป็น
ดอกไม้เก็บไว้บูชาที่บ้านได้เลยนะคะที่เหลือเก็บไว้นะที่เหลือไว้ที่กุฏิเก็บไว้นะคะ
ดอกไม้เป็นบูชา
สาธุสาธุครับ ขณะนี้นะครับหลวงตาท่านก็ได้จาริกธุดงค์ มาถึงหน้าสถานพินิจและคุ้มครองเด็ก และเยาวชนนะครับ นี่ของจังหวัดร้อยเอ็ดนะครับ
ดอกไม้เก็บไปบูชาเลยครับน้ำเอาขวดสองขวดนะครับเด้อเป็นสิริมงคลครับ ถวายเสร็จแล้ววางเลยนะครับ ดอกไม้เก็บไปบูชาเลยครับเด้อ น้ำเป็นร้อย
ฟังได้เลยพี่ฟังได้เลยนะแก่น้ำเป็นน้ำมงคลครับ
ดอกไม้เก็บไปบูชาเลยครับดอกไม้เก็บไปบูชาน้ำขวดสองขวดก็ได้ครับ
ถวายเสร็จแล้ววางไว้เลยนะคะหยิบน้ำไว้ขวดสองขวดเป็นสิริมงคลได้นะคะ ดอกไม้สามารถเก็บไว้บูชาที่บ้านได้เลยนะคะ
ถวายเสร็จแล้ววางลงเลยนะครับหลวงตารับแล้ววางลงเลยนะครับ ครับ ถวายเสร็จแล้ววางเลยนะครับดอกไม้ไปไว้บูชาที่บ้านนะครับ
ศาลเยาวชนและครอบครัวจังหวัดร้อยเอ็ดนะครับ บ้านโคกสายนะครับ ตำบลหนองแวงอำเภอเมืองจังหวัดร้อยเอ็ดนะครับ ตอนนี้
บูชาเลย
หลวงตาท่านธุดงค์ มุ่งหน้าสู่บ้านโคกสายนะครับ
ถวายเสร็จแล้ววางไว้เลยนะคะจะได้มาเก็บนะคะเก็บน้ำไว้ขวดสองขวดเป็นสิริ
ดอกไม้ไปบูชาเลยครับน้ำเอาไว้บ้านคุณครับน้ำแก้วขวดสองขวดนะครับเด้อ น้ำแก้วเลยนะครับน้ำแก้วเลยนะครับ น้ำแก้วเลยนะครับ
ก็สำหรับคลิปนี้ก็อย่าลืมกดติดตามนะครับและกดกระดิ่งไว้นะครับ เพื่อรับชมคลิปใหม่ๆนะครับทางช่อง YouTube ตั้มดั้มซิ่งนะครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ